น้ำตาไหล ทำหน้าที่แทนใบเตย วินาทีซึ้ง ดิว อริสรา ทำแบบนี้ให้น้องเวทมนต์กลางงานวันเกิดลูกชาย วันที่ 15 สิงหาคม 66 ทางด้านดิว อริสราและเซบาสเตียน ลี ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกชาย น้องไซลาส อายุครบ 1 ขวบ มีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงาน พาลูกหลานมาร่วมงานจำนวนมากอย่างคึกคื้น ซึ่งทางด้านลูกน้องของใบเตยอาสยาม ได้พาหลานสาวน้องเวทมนต์มาร่วมงานด้วย และสิ่งที่ทำให้หลายคนในงานน้ำตาคลอตามๆกัน เมื่อสาวดิว อริสราได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้น้องเวทมนต์เป็นโมเมนต์ที่น่ารัก และต่างพากันชื่นชมสาวดิวที่ไม่ลืมคนรอบข้างเลย โดยงานนี้คุณแม่สุดแซ่บจัดหนักจัดเต็มยกสวนสนุกมาไว้ในงานวันเกิด จัดปาร์ตี้ให้เพื่อนๆ หอบลูกจูงหลานมาร่วมงานกันแบบไม่มีกั๊ก งานนี้เจนนี่เอาภาส ณ ป้อมเพชร ที่ไม่ค่อยไปงานไหนก็พาน้องโนล่ามาร่วมงานด้วย รวมถึงเพื่อนซี้อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี ก็ไม่พลาดพาลูกสาวมาร่วมงาน แม้แต่ดีเจมะตูมเตชิน พลอยเพชร ที่แม้จะไม่มีลูก ก็ไปพาหลานน้องปกป้องลูกชายของดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์มาร่วมงานด้วย นอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์ให้น้องเวทมนต์ลูกสาวของดีเจแมนพัฒนพล ใบเตยสุธีวรรณกุญชร มาร่วมเป่าเค้กอีกก้อน เพื่อฉลองวันเกิดย้อนหลัง 13 สิงหาคมด้วย ทำเอาหลายคนน้ำตาซึมประทับใจกันทั่วหน้า เรียกได้ว่างานนี้สนุกสนานประทับใจกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยทีเดียว ขอชื่นชมสาวดิว อริสราจริงๆ ค่ะ